เธอเราว่าเราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเลิกด้วยอ่ะ
พอเหอะเธอแม่งดูปลอมว่ะเธอฟังเราดีๆนะเว้ย เธอไม่สวย
ทำไมวะ ทำไมต้องผิดหวังทุกทีเลยอ่ะ คำก็ไม่สวย สองคำก็ไม่สวย ต้องทำไงถึงสวยวะ
ผิวไม่สวย หน้าไม่ใส ลองทานี่ดู ซินซิล่าแบนสองตัวช่วยที่ดูแลผิวให้เปล่งปลั่ง ซินซิล่าโกลว์เพิ่มความชุ่มชื่น ผิวกระชับ ลดเลือนริ้วรอย ผิวฉ่ำน้ำ ซินซิล่าคอลลาเจน
ง่วง
ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวช่วยผิวเรียบเนียนใสสม่ำเสมอไม่หมองคล้ำ
เบื่อ ของดีไม่ต้องพูดเยอะลองเลย ด้วยนวัตกรรมใหม่ของซินเซร่าก่อกำเนิดผลิตภัณฑ์ใหม่ ซินเซร่าโกลและซินเซร่าคอลลาเจนพลัสสี่จัดการทุกปัญหาผิวไม่ต้องเสียเวลามีสองดีกว่าหนึ่งเสมอ ลองเลย